เลยฮะคุณผู้ชมก็อยู่ข้างนี้เลยอยู่ในป่าโคกอะไรคนอาจจะคุ้นเคยกัน นะเจอกัน อ่าคุณผู้ชมเห็นไหม นี่เลย นี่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  อ่าเห็นตัวนี้ไหมคุณผู้ชมนี่ลักษณะจะเป็นเถานะคุณผู้ชมนี่ก็คือต้นอีเถานะคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะรู้จักกันและคุ้นเคยกันเป็นจำนวนมากเวลาเดินป่าโคกมักจะเจอต้นนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ โอเคคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยพบได้ตามป่าโคกทั่วไปและเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณค่อนข้างที่จะดีนะฮะคุณผู้ชมและเป็นสมุนไพรที่มีรากดำนะฮะ เวลาเข้าป่าในช่วงเดือนเมษายนนี่ต้องระวังต้นพลองเหมือดใครรู้จักต้นพลองเหมือดบ้างฮะก็คือต้นนี้มันจะมีอะไรก็คือมีหนอนในช่วงฤดูร้อน จะมีหนอนตัวนี้เลยเรียกว่าหนอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคุณผู้ชมหนอนบ้งหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจว่ามันเป็นหนอนอะไร เนี่ยถ้าโดนแล้วจะปวดแสบปวดร้อนมากเหมือนกับเราเอาไฟมาจี้มันจะแสบแล้วก็จะเป็นแผลนะฮะถ้าอยู่ในป่าก็ต้องระวังกันด้วยเวลาเดินนะช่วงเมษามักจะเจอหนอนตัวนี้ มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่มีทุกต้นนะที่เป็นต้นพลองเหมือดมีทุกต้นเลยก็ต้องระวังกันด้วยนะคุณผู้ชมนี่ ต้นพลองเหมือดของเรานี่ผมเคยโดนแล้วนะปวดแสบปวดร้อนมาก โดนผิวหนังของเราแล้วผิวหนังของเรานี่จะโดนแบบเหมือนแผลไหม้เลยนะก็ต้องระวังด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อครับกับสมุนไพรต้นอิเถานะคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวผมจะขุดรากให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยว่ารากของเขานั้นดำยังไงส่วนเมื่อก่อนเนี่ยหรือ หลายคนเนี่ยอาจจะ ใช้ตัวเถามันเนี่ยนะนำมาทำเป็นเครื่องประดับหรือจะเป็นกำไลข้อมือหรือมงกุฎนะฮะ เนี่ย จะเอามาหลายๆเถามารวมกันให้เป็นเถาที่ใหญ่ขึ้นแล้วเราก็จะมา ม้วนให้เป็นวงกลมใช่ไหมคุณไม่ได้ก็จะใส่หัวเป็นมงกุฎนะสมัยก่อนเขาจะนิยมใช้กันมากเลยนะคุณผู้ชม กับต้นอีเถานะเป็นประโยชน์นะฮะท่านผู้ชมเถาของเขา และเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณที่ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกสรรพคุณด้วยว่ามีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวพาดูต้นก่อนลักษณะต้นและใบจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ นี่ครับ นี่คือหน้าใบนะคุณผู้ชมหลังใบ เป็นอย่างนี้สังเกตง่ายๆเลยคุณผู้ชมดูลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ฮะสามารถปลูกประดับก็ได้ดูแปลกดีนะนี่บางพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูส่วนรากของเขาว่ารากของเขาจะเป็นยังไงครับ อ่า นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลย ดูรากนะคุณผู้ชมเป็นรากที่มีสีดำล้วนแบบนี้ แปลกๆดีนะนี่ มีรสชาติที่ขมนะคุณผู้ชมเวลาเราต้มดื่มนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณของเขากันเลยว่าสรรพคุณของเขานั้นมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ อ่าสรรพคุณของต้นอิเถาหรือต้นลิเภานะคุณผู้ชมใช้รากของเขานะนำมาต้มน้ำดื่มซึ่งมีสรรพคุณช่วยแก้อาการร้อนในแก้โรคนิ่วนะฮะท่านผู้ชมช่วยขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดีและยังช่วยรักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะส่วนทั้งต้นของเขานะคุณผู้ชมทั้งต้นและเถานำมาตำให้ละเอียดนะคุณผู้ชมใช้พอก บริเวณที่โดนแมงสัตว์กัดต่อยกัดอย่างเช่นตะขาบแมงป่องหรือผึ้งนะฮะเป็นต้นจะช่วยรักษาได้เป็นอย่างดีนะคุณผู้ชมและใบนะใช้ตำพอก จะช่วยรักษาผื่นแดงได้หรือแก้อาการปวดข้อได้นั่นเองนะคุณผู้ชมส่วนประโยชน์ของต้นลิเภาหรือต้นอิเถาสามารถนำมาทำเป็นเชือกหรือนำมาทำเป็นเครื่องจักสานได้เช่นกระเป๋าหรือตะกร้าเป็นต้นนะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมเป็นกันบ้างกับสมุนไพรต้นอิเถาของเราก็ต่างจังหวัดจะเรียกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะนี่เลยแต่บางพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันนั่นเองนะผมบางคนเนี่ยจะใช้ส่วนเถาของเขาเนี่ยนำไปสานเป็นกระเป๋าได้นะคุณผู้ชมนี่จากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคุณผู้ชม เถาเป็นเถาที่เหนียวพอสมควรอยู่ถือว่าเหนียวใช้ได้เลยฮะ นะฮะ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสมัยต้นอิเถาของเรานะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ